สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ผบ.ตร.แฉมีขบวนการหนุนแก๊งป่วนขบวนเสด็จ ขอเวลา 2 วันออกหมายจับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ามีขบวนการที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มป่วนขบวนเสด็จ โดยทางตำรวจขอเวลา 2 วันรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อน จะแจ้งข้อกล่าวหาและออกหมายจับ โดยได้รายงานกับนายกรัฐมนตรีแล้ว ขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน และเร่งรัดพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยไม่อยากให้นำเป็นประเด็นมาโจมตีสถาบัน ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการสั่งการใดๆทั้งสิ้น นายกแถลง 2 เดือนแก้หนี้สำเร็จ 12,000 ราย หนี้ลด 670 ล้านบาทนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบว่า ตั้งแต่เปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 มียอดผู้ลงทะเบียนที่เป็นลูกหนี้มากกว่า 140,000 ราย ยอดมูลหนี้รวมทั้งสิ้นประมาณ 9,800 ล้านบาท สามารถเข้ากระบวนการไกล่เกลี่ยได้ 21,000 ราย และไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้ว 12,000 ราย คิดเป็น 57% และผลจากการไกล่เกลี่ยทำให้มูลหนี้ลดลง 670 ล้านบาท โดยนายกยืนยันว่าจะแก้หนี้ทั้งระบบให้จบภายในรัฐบาลนี้ให้ได้ และอยากให้ธนาคารของรัฐนำเงินกลับไปช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบากมากกว่ากอดผลกำไรไว้ ตำรวจวิสามัญหญิงกราดยิงในโบสถ์ของสหรัฐสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเกิดเหตุคนร้ายเป็นสตรีใช้อาวุธปืนยาว เดินทางมากับเด็กเล็กคนหนึ่งเข้าไปภายในโบสถ์เลควูด เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐ เมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ก่อนใช้อาวุธปืนยาวกราดยิงภายในโบสถ์จำนวนหลายนัด ก่อนถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมจนถึงแก่ชีวิต นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บ 2 ราย หนึ่งในนั้นเป็นเด็กเล็กที่มากับสตรีคนร้ายมีอาการสาหัส โดยยังไม่ทราบว่าเด็กมีความสัมพันธ์กับหญิงรายดังกล่าวอย่างไร และอาการบาดเจ็บยังไม่ทราบว่ามาจากลูกกระสุนปืนจากฝ่ายไหน